นิทานลูกส้มขอนำเสนอเรื่อง เสือผู้ซื่อสัตย์ กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ณ กลางป่าแห่งหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์ ทั้งป่าและต้นไม้ลำธาร เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่กันอย่างสงบสุข โดยสถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่ผู้คนไม่สามารถที่จะกล้าเข้าไปมากเท่าไหร่นัก เหตุเพราะว่ากลัวสัตว์อันตราย และสิ่งลี้ลับในป่าแห่งนี้ก็ยังมีอยู่มาก ยกเว้นมีชายคนหนึ่ง เขามีนามว่านายสมาน นายสมานเป็นคนชอบเข้าป่าผจญภัย เป็นงานอดิเรก โดยเขานั้นชอบทำอะไรแบบท้าทาย และเข้าป่าไปสูดอากาศธรรมชาติ นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขอย่างหาที่ไหนไม่ได้ และแล้ววันหนึ่ง นายสมานก็เข้าป่าเพื่อสำรวจตามปกติของเขา เดินเข้าไปสำรวจป่าเรื่อยๆ มองซ้ายมองขวาก็พบกับเจ้าเสือตัวหนึ่งกำลังเดินหาอาหารเพื่อกินประทังชีวิตของมัน เมื่อนายสมานเห็นเช่นนั้น เขาจึงรีบเดินถอยห่างและหาที่หลบ หากเจ้าเสือตัวนั้นมันเห็น ตนอาจจะต้องเป็นเหยื่อของมันเป็นแน่ แต่แล้วความโชคที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของเขา เหมือนกับว่าหนีเสือปะจระเข้ ในระหว่างที่นายสมานถอยหลบหนีเจ้าเสือก็ได้ไปพบกับเจ้างู ที่กำลังมุ่งหน้าตรงมาทางเขาเรื่อยๆ นายสมานเห็นดูทีท่าไม่ดีแล้วจึงรีบวิ่งหนีแบบสุดชีวิต ทำให้เสือที่กำลังมองหาอาหารนั้น ได้มองเห็นนายสมานและวิ่งตามนายสมานไปอย่างรวดเร็ว
เกือบไปแล้วเชียว ไอ้สมานเอ้ย เกือบได้เป็นอาหารของเสือซะแล้ว ชอบมาคนเดียวในป่าด้วย
ในขณะที่นายสมานนั้นกำลังโล่งอก แต่จู่ๆก็เกิดการประทะระหว่างเสือกับงูขึ้น โดยมีเสือตัวหนึ่งในฝูงงู จึงถูกงูรุมกัดและรัดตัวเอาไว้ และเสือตัวนั้นก็ไม่มีทางสู้ อยู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นมาว่า
ช่วยข้าด้วย ข้าสู้มันไม่ไหวแล้ว ใครอยู่แถวนี้ช่วยข้าที เอ็ง เอ็งนั่นแหละเจ้ามนุษย์ ยืนอยู่ตรงนั้นมาช่วยข้าหน่อยได้ไหม
สมานได้ยินเสียงแว่วๆ คล้ายกับเสียงของมนุษย์ที่กำลังขอความช่วยเหลือ เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงมาจากไหนและที่ใด จึงได้มองดูรอบๆตัว เพื่อตามหาเจ้าของเสียงนั้น แต่เมื่อเดินไปเรื่อยๆ ก็พบกับเจ้าเสือที่กำลังถูกงูรัด ทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมาก และคิดจะหนีออกไปอีกครั้ง หากมิเช่นนั้น เขาอาจต้องตกเป็นอาหารของพวกมันไปด้วย
พ่อหนุ่ม ข้าขอร้อง อย่าเพิ่งหนีข้าไปเลย ช่วยข้าก่อนนะ
นายสมาน ที่เห็นว่าเจ้าของเสียงนั้นเป็นเสือกำลังขอความช่วยเหลือของเขาอยู่ ทำให้ตนตกใจเป็นอย่างมาก และก็กำลังตกตะลึง ใจของนายสมานตอนนี้ก็ตกไปอยู่ตาตุ่ม กลากลากกลัวกลัว แต่ในที่สุดนั้น เขาก็ได้ทำการช่วยเหลือเอาไว้ โดยการค่อยๆเอาไม้เขี่ยงูที่รัดตัวเสือออก ทำให้เสือนั้นรอดพ้นจากงูไปอย่างหวุดหวิด
ข้าขอบคุณท่านมากนะ ท่านมนุษย์ ท่านมีพระคุณกับข้าจริงๆ
นี่เองกำลังพูดกับข้าอยู่หรือ ข้าหูฝาดหรือไม่เนี่ย หรือว่าข้ากำลังฝัน เสือตัวนี้พูดคุยกับข้า เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อในสายตาตัวเองจริงๆ
ท่านไม่ต้องสงสัยอะไรหรอก รู้เพียงแต่ว่าท่านมีพระคุณกับข้า ข้าจะตอบแทนท่าน โดยการที่จะปกป้องท่านจากสัตว์ป่าที่ดุร้ายอื่นๆในป่าที่นี่
ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอก ข้าแค่แวะผ่านมาเฉยๆ อีกอย่างข้ากำลังหนีฝูงเสือพวกเจ้านั่นแหละ ไม่ต้องไปหนีใครเลย ข้าต่างหากที่ควรจะกลัวเจ้า จับข้าไปกินเป็นอาหาร
ฮ่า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  ท่านมนุษย์เอ๋ย ข้าหรือจะจับผู้มีพระคุณของข้ามากินเป็นอาหาร ท่านรู้จักพวกข้าน้อยไปเสียแล้ว ท่านเป็นคนช่วยชีวิตข้าเอาไว้ ยายข้าจึงต้องทำร้ายท่าน เสือไม่ได้ร้ายไปทุกตัวหรอกนะ
สมานที่ได้ยินเสียงเสือพูดเช่นนั้น ก็ยังไม่ไว้ใจ เพราะยังไง เสือก็คือเสือ มันก็ต้องหาอาหารเพื่อประทังชีวิตของมันอยู่แล้ว เขาจึงค่อยๆพยายามหลีกเลี่ยง และเดินหนีออกห่าง
เอาละเอาละ ไม่ต้องขอบคุณฉันมากมายหรอก ฉันไปก่อนละ ไม่ต้องตามฉันมาด้วยนะ
พูดจบนายสมานก็เดินออกไปทันที แต่แล้วเสือก็ยังคงเดินตามเขาไปเรื่อยๆ ทำให้เขายิ่งหวาดกลัวและระแวง กลัวว่าเสือ จะขย่ำตนเองเอา นายสมานจึงทำเป็นเดินไป โดยที่ไม่หันมาสนใจ แต่เจ้าเสือตัวนั้นก็ยังคงไม่หยุดตาม ทำให้เขาหมดความอดทน แล้วหันไปดูเจ้าเสือที่เดินตามเขาเข้า
เอ็งจะตามข้ามาทำไมวะ จะตามอะไรกันนักหนา กลับไปหาพวกของเอ็งเถอะ ข้าต้องรีบกลับบ้าน อีกอย่างข้าก็กลัวเอ็งด้วยนะ เจ้าเสือ
ท่านจะกลัวข้าทำไมกัน ข้าบอกแล้วว่าข้าจะปกป้องท่าน ท่านคือผู้ช่วยเหลือข้าเอาไว้ ข้าจะไม่ลืมบุญคุณท่านเด็ดขาด บุญคงบุญคุณอะไรกันเล่า กลับไปเถอะข้ากลัว เจ้าเสือนั้นเห็นว่านายสมานไม่ไว้ใจตน เขาจึงรู้สึกมีอาการเศร้าใจ แล้วอาการที่ออกมาจากใบหน้า จึงทำให้นายสมานเห็นอกเห็นใจเจ้าเสือ และสุดท้ายก็ยอมใจอ่อน ให้เจ้าเสือเดินตาม ถ้าเจ้าอยากตามก็ตามมาเถอะ ข้าไม่ว่าอะไรหรอก ขอบคุณท่านมาก ท่านเจ้านาย เจ้านายไม่ต้องห่วง หลังจากนี้ข้าจะปกป้องท่านเอง ท่านไม่ต้องกลัวสัตว์ดุร้ายในป่านี้ใดๆทั้งสิ้น นายสมานและเจ้าเสือยังคงเดินไปเรื่อยๆ จนตกค่ำ นายสมานก็เริ่มหิว และไม่ได้พกอะไรติดตัวมา เจ้าเสือที่เห็นว่าเจ้านายของตนเป็นเช่นนั้น จึงรีบวิ่งเข้าไปในป่าทันที ทำให้นายสมานนั้นคิดว่าเจ้าเสือคงอยากกลับไปหาครอบครัวของมันแล้ว และนั่นก็ทำให้เขารู้สึกโล่งอกโล่งใจเป็นอย่างมาก เพราะตนเองกังวลว่าหากว่าตอนที่ตนกำลังหลับจะถูกเจ้าเสือนั้นขย่ำเอาตอนที่ตนหลับอยู่ จนเวลาผ่านไปไม่นาน เจ้าเสือได้กลับมาพร้อมกับสัตว์ชนิดหนึ่ง เป็นสัตว์ตัวเล็กๆ นายสมานเห็นว่าเจ้าเสือกลับมา เขาก็ตกใจ และเจ้าเสือก็เลยพูดขึ้นว่า ข้าไปนำอาหารมาให้ท่านได้กิน ท่านก็ก่อไฟเอาเองแล้วกันนะ ข้าเป็นเสือ ข้าทำอาหารให้ท่านไม่เป็นหรอก ข้าก็ช่วยท่านได้เท่านี้เจ้านาย ฉันก็นึกว่าเองกลับไปเสียอีกแล้ว เจ้าเสือเอ้ย แต่ถึงอย่างไรก็ขอบคุณมาก ถ้าไม่ได้เจ้า คงอดตายเป็นแน่ ไม่ต้องขอบคุณข้าหรอก ข้าเต็มใจ สมานรู้สึกว่าเจ้าเสือตัวนี้ไม่มีพิษไม่มีภัย และมันต้องการที่จะตอบแทนตน จึงเริ่มเปิดใจให้กับมัน แล้วไม่หวาดระแวงเจ้าเสือตัวนี้อีก อีกทั้งยังให้เจ้าเสือเป็นสัตว์เลี้ยงประจำตัวของตน พร้อมกับตั้งชื่อมันว่า เจ้าสมิง จนถึงเวลานอน ในขณะที่นายสมานกำลังหลับ เจ้าเสือก็คอยเฝ้าเจ้านายของตัวมัน ตนไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน เพราะเกรงว่าจะมีเสือตัวอื่นมาทำร้ายเจ้านายของตน และมันจะไม่ยอมให้เจ้านายตนเป็นอาหารของเจ้าสัตว์ตัวไหนเป็นแน่ ต่อให้จะต้องแลกด้วยชีวิตของเจ้าเสือตัวนี้ มันก็ยอม ในเช้าวันรุ่งขึ้น เป็นวันที่นายสมานจะต้องออกจากป่า เพราะเขาคิดว่าป่าแห่งนี้อันตรายเกินไป เจ้าเสือนั้นเห็นว่าเจ้านายของตนจะต้องออกจากป่าแห่งนี้แล้ว เขาจึงตัดสินใจที่จะไปกับเจ้านายของตนด้วย เอาละถึงเวลา ข้าจะต้องออกไปแล้วนะ เจ้าไม่ต้องตามข้าไปหรอก เพราะถึงอย่างไง ถ้าเจ้าออกไปจากป่านี้ ก็ไม่มีสถานที่ที่เหมาะกับเจ้าหรอกนะ ไม่เช่นนั้น ชาวบ้านหลายคนจะหวาดระแวงกันหมด ให้ข้าไปด้วยท่านเถิดนะ ต่อให้ข้าอยู่ในป่าแห่งนี้ ข้าก็ใช้ชีวิตโดดเดี่ยวไม่มีครอบครัว ครอบครัวของข้าถูกสัตว์ป่าตัวอื่นๆ ทำร้ายชีวิตไปแล้ว เหลือข้าตัวเดียวที่ยังมีชีวิตรอด ข้าอยากไปอยู่กับท่าน เจ้านาย เมตตาข้าด้วยเถิดนะ ข้าจะคอยปกป้องท่าน และจะไม่ทำให้ท่าน ต้องถูกมนุษย์ผู้อื่นว่าเอาหรอก เมื่อนายสมานรู้ถึงเรื่องราวของเจ้าสมิงเสือตัวนี้ ตนก็รู้สึกเสียใจและสงสารเป็นอย่างมาก เพราะมันต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวมานานแสนนาน หากจะให้มันอยู่ในป่าต่อไป คงจะโดดเดี่ยวและเหงาแน่แท้ แต่ถ้าหากกลับไปด้วยแล้วก็ เกรงว่าพวกชาวบ้านจะหวาดระแวงเจ้าเสือตัวนี้อย่างแน่นอน เขาจึงนึกคิดอยู่ครู่หนึ่ง และในที่สุดเขาก็ตัดสินใจจะให้เจ้าเสือกลับไปด้วย พร้อมกับทั้งตนนั้นกำลังจะสร้างกรงขังที่ใหญ่ขนาดเท่าตัวเสือ เพื่อไม่ให้มันออกไปจุ้นจ้าน ทำให้ชาวบ้านต้องหวาดกลัว ถ้าอย่างนั้น เจ้ากลับไปอยู่กับข้าแล้วกัน แต่เจ้าต้องสัญญากับข้าว่าจะไม่วุ่นวาย ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนและหวาดกลัว ไม่เช่นนั้น ข้าจะพาเจ้ากลับมาส่งป่าให้อยู่อย่างโดดเดี่ยว จริงหรือท่าน ข้าขอบคุณท่านมากนะ ข้าสัญญาว่าจะไม่ทำเช่นนั้นแน่นอน และข้าจะเป็นมิตรกับทุกคน เหมือนกับที่ท่านเป็นมิตรกับข้า สมานเมื่อได้ยินเจ้าเสือพูดเช่นนั้น ก็ทำให้เขาพึงพอใจเป็นอย่างมาก และเตรียมเก็บข้าวของเพื่อเดินออกจากป่า พร้อมกับเจ้าเสือเดินตามหลัง คอยดูต้นทาง เพื่อกันสัตว์ป่าตัวอื่นๆ ไม่ให้มาเข้าใกล้นายของมัน แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ในขณะที่ทั้งสองกำลังเดินออกจากป่า จู่ๆก็มีกลุ่มสัตว์ใหญ่จำนวนหนึ่ง มุ่งหน้ามาทางที่นายสมาน เพื่อที่จะจับนายสมานกินเป็นอาหาร เจ้าเสือที่เห็นเช่นนั้น มันก็ต้องทำหน้าที่ปกป้องเจ้านายของมัน โดยที่ต่อสู้กับสัตว์ร้ายทั้งฝูง โดยที่มันนั้นสู้เพียงตัวเดียว นายสมานที่คิดว่ากำลังจะเข้าไปช่วย แต่ก็ถูกเจ้าเสือห้ามปรามไว้ เพราะมันไม่อยากให้นายของมันได้รับบาดเจ็บ และอีกทั้งยังสั่งให้นายสมานรีบวิ่งหนีไปออกจากป่านี้ จนในที่สุดแล้วกำลังเสือเพียงตัวเดียวมันก็สู้ไม่ไหว ถูกเจ้าสัตว์ตัวอื่นๆทำร้ายจนเสียชีวิตลง สมานที่เห็นเจ้าสมิงยังไม่ออกจากป่าเป็นเวลานาน ก็ทำให้เขานั้นคิดว่า ตนจะต้องกลับเข้าไปตามหรือกลับไปช่วยเจ้าเสือตัวนั้น แต่แล้วภรรยาของเขานั้นก็ได้ห้ามไว้ เพราะไม่อยากให้สามีตนตกอยู่ในที่ที่อันตราย พี่จ๊ะ อย่ากลับเข้าไปในป่านั้นอีกเลยนะ เมื่อกี้พี่ก็โดนฝูงสัตว์ไล่มาไม่ใช่หรือไง หากพี่เข้าไป พี่จะเอาอะไรไปสู้กับพวกมัน ไม่มีใครมารับประกันชีวิตพี่ว่าจะรอดออกมาได้หรือไม่ พี่เชื่อข้าเถอะนะ ไม่ พี่จะกลับไปช่วยเจ้าเสือของพี่ มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่พี่ช่วยชีวิตมันเอาไว้ และมันก็ช่วยชีวิตพี่ พี่คงปล่อยให้มันเป็นอะไรไปไม่ได้หรอกนะ ป่านนี้มันจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ เสือนี่เหรอ ช่วยพี่ไว้ แต่พี่เชื่อฉันเถอะนะ อย่าไปเลย ในขณะที่สองสามีภรรยากำลังถกเถียงกัน ไม่มีวี่แววของเจ้าเสือออกมาจากป่าเลย ตัวนายสมานนั้นจะเข้าไปดูก็ไม่ได้ เพราะถูกภรรยาห้ามปรามไว้ ด้วยความที่ภรรยาเป็นห่วง และในใจเขาก็คิดว่าเจ้าสมิงนั้นจะต้องเสียชีวิตไปแล้ว เขาจึงไม่ออกมาตามหาเจ้าเสือในป่า และเมื่อตกเย็นทั้งสองก็ได้เข้านอน ด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า และนายสมานก็ได้ฝันถึงเจ้าเสือ โดยในฝัน เจ้าเสือที่ตนตั้งชื่อว่าสมิงนั้นได้พูดกับตนว่า ท่านเจ้านาย ท่านไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอกนะ ตอนนี้ข้าไปสบายแล้ว แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกผิด ที่ท่านไม่ได้ช่วยข้าเอาไว้ ถึงยังไง คนกับเสือก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไม่ได้อยู่แล้ว ขอให้ท่านใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วอย่ากลับเข้าไปในป่าแห่งนั้น ที่มีแต่สัตว์ร้ายอันตรายอีก ข้ามาเตือนท่าน เพราะข้าเป็นห่วง ถึงอย่างไร ข้าต้องไปแล้วนะ เจ้านาย สมานก็สะดุ้งตื่นขึ้น เพราะตนนั้นนอนดิ้น ขาจึงไปสะกิดเมียเข้า ทำให้ภรรยาของตนได้ปลุกนายสมานให้ตื่นขึ้นมา และตัวเขานั้นก็ได้เล่าความฝันของตนให้กับภรรยาฟังทั้งหมด รวมถึงเรื่องเจ้าเสือที่พูดได้ ทำให้ภรรยาเขาคิดว่า สามีน่าจะสติไม่ดี หรือกำลังละเมอ และไม่เชื่อในสิ่งที่นายสมานเล่า แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร ส่วนนายสมานก็คิดว่ายังไงแล้ว ภรรยาของตนก็ไม่มีทางเชื่อในสิ่งที่เขาพูดแน่ๆ และต่อให้ไปเล่าให้ใครฟัง ก็คงไม่มีใครเชื่อ แต่ถึงอย่างไรแล้วก็ไม่เป็นไร เพราะตอนนี้เจ้าสมิงเสือตนนั้น มันจะอยู่ในความทรงจำของนายสมานตลอดไปนั่นเอง ตั้งแต่นั้นมา นายสมานก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้น สิ่งที่เขาชอบเดินออกไปสำรวจป่าเพื่อหาความสุขนั้น ตั้งแต่บัดนั้นมา ตนก็ไม่เคยคิดที่จะเข้าป่าอันน่ากลัว และไม่เคยที่จะเดินทางไปไหนอย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไป เพราะหากตนเข้าไปแล้วก็ คงไม่มีโอกาสที่จะได้พบเจอเจ้าเสือผู้ซื่อสัตย์แบบเจ้าเสือสมิงตนนั้นเป็นแน่ จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้มีแรงใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ